สวัสดีครับ ผมนายศิริพงษ์ โหนะครับผมโค้ชหนุ่ม วันนี้มาทำกิจกรรมสอนฟุตบอลเด็กครั้งที่2นะครับผมเรื่องหัวข้อการส่งบอล passing นะครับผม ไปรับชมกันเลยได้ครับครับผม
นี้เราจะมา สอนหัวข้อการ passing ครับผม ครับ โอเค จับบอลแล้วก็ ทำการหลอกหนึ่งจังหวะเอาไปข้างหน้าโอเคจับบอลจังหวะโอเค จับบอลเอาไปข้างหน้าข้างเท้าด้านนอกนะครับหนึ่งจังหวะ ถ้าถนัดด้านในด้านในได้นะแต่โค้ชจะได้ด้านนอกนะด้านนอกด้านนอกนะครับด้านนอก โอเค ครับ การ passing บอลแบบง่ายๆโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับผมคณะวิทยาการจัดการนะครับผมสาขาการจัดการ โดยอาจารย์วัฒนาพิราจันทร์นะครับผม ก็ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ